สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปี หกเจ็ด ดวงเงินทับตัว ราศีที่รวยที่สุด ไฮไลท์ว่าได้เวลาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับหนึ่งราศีเดียวนี้เท่านั้นที่ได้เวลาแล้วที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโต มีโชคมีลาภมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เรียกได้ว่าเตรียมรับข่าวดีในรอบ สิบสอง ปีมาครั้งเดียวค่ะ เป็นปี หกเจ็ด ที่จะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ ติดอันดับราศีที่มีดวงโชคลาภมากที่สุด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถ้านับทั้งหมด สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือได้ว่าชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่ดวงดีที่สุด แต่ความโดดเด่นจะมาในเรื่องของการงาน เนื่องจากชาวราศีพฤษภบางคน เปลี่ยนงาน ย้ายงานมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ก้าวหน้า เจ้านายไม่เมตตา แต่ถ้าผ่านหลังสงกรานต์ไปแล้ว จะเป็นช่วงที่มีโอกาสใหม่ที่ดีเข้ามานะคะ เหตุการณ์เวลาดีๆอย่างนี้ สิบสอง ปีเกิดขึ้นครั้งเดียว เป็นปีที่ฟ้าเปิด จะคิดวางแผนอยากทำอะไร แนะนำว่าคิด แต่ไม่ลงมือทำ ไม่มีทางสำเร็จได้ค่ะ ใครที่เกิดราศีพฤษภ ขอให้ลงมือแบบคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ บวกกับดวงชะตาฟ้าเปิดอย่างนี้ จึงถือได้ว่าชาวราศีพฤษภ เป็นราศีที่ดวงรุ่งมากที่สุด ผู้ใหญ่เจ้านายที่เคยไม่เมตตา ก็จะได้เจอเจ้านายที่ดีขึ้น หรือว่าเปลี่ยนเราไปเจอเจ้านายคนใหม่ที่ดีกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีที่รวยที่สุด ดวงเงินทับตัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ